เรามาชม ครุฑของหลวงปู่เส็งวัดบางนากันนะครับ มาชม ของ แท้ๆนะครับ จะเป็นพญาครุฑของหลวงปู่เส็งวัดบางนาเป็นรุ่นแรกนะครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ มีเนื้อเดียวนะครับ เนื้อตะกั่วชุบทองแดงถ้าเป็นเนื้ออื่นอย่าไปเล่นนะครับเก๊หมดครับ กระไหลทองหรือเนื้อเงินหรือลงยา อะไรก็ตามเก๊ทั้งนั้นนะครับหลวงปู่ท่านจะสร้างเพียงเนื้อเดียวก็คือ ตะกั่วชุบทองแดงนะครับ ลองมาชมกันดูครับ เนื้อท่านจะออก แดงๆนะครับ เพราะ เป็นเนื้อตะกั่วชุบทองแดงครับ ลองสังเกตกันดูครับ จำให้แม่นนะครับเนื้ออื่นอย่าเล่นนะครับเพราะมีเนื้อเดียว ตะกั่วชุบทองแดงครับ เพื่อจะไม่เป็นการหลงทางไปเล่นเนื้ออื่นเนื้อเงิน หรือเนื้อ กระไหลทองหรือว่าลงยาแล้วแต่ก็ตามอย่าไปเล่นเด็ดขาดครับเพราะเกหมด จะมีเนื้อเดียวก็คือตะกั่วชุบทองแดงนะครับ ลองชมผมมีอยู่หลายองค์นะครับ จะเหมือนกันหมดนะครับ จะมีกระไหล ทองแดง เงาแวววาวให้ได้เห็นตามซอก ของตามองค์ ท่านพญาครุฑนะครับ ของหลวงปู่เส็ง สังเกตดูครับ จะเหมือนกันทุกองค์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำให้ดูทีละองค์ครับ เห็นไหมครับ จะเนื้อท่านจะออกแดงๆ แบบน้ำทองแดง ดูสิครับ ต้องเหมือนกันหมดครับ ถ้าออกเนื้อดำๆจบจบเลยครับ เก๊ครับ ดูสิครับ จะเหมือนกันหมด สังเกตดูครับ จะมีตามซอกทั่วทั้งองค์ท่าน ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ทุกองค์จะเหมือนกันหมด ลองชมกันดูครับ ชมครุฑแล้วเดี๋ยวค่อยมาชมหมูกันต่อนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ